สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกา นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด เยี่ยมให้กำลังใจผู้บริจาคเลือดในกิจกรรมบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมให้กำลังใจ ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองร้อยเอ็ด โดยปัจจุบันสถานการณ์การขาดแคลนโลหิตและเกล็ดโลหิตส่งผลกระทบต่อการรักษาพยาบาลผู้ป่วยในโรงพยาบาล โดยมีแนวโน้มความต้องการเพิ่มสูงขึ้น จึงเปิดหน่วยรับบริจาคโลหิต ให้ผู้บริจาคโลหิตและเกล็ดโลหิตได้รับความสะดวกสบาย เข้าถึงง่าย ต่อการดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยวิกฤตให้มีความปลอดภัย และลดอัตราการเสียชีวิต นอกจากนี้โลหิตยังมีความจำเป็นที่ต้องใช้กับผู้ป่วยที่มีภาวะสูญเสียโลหิตเฉียบพลัน และผู้ป่วยโรคเลือดที่ต้องใช้โลหิตเป็นประจำ จึงกระตุ้นและรณรงค์สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการบริจาคโลหิต เพิ่มผู้บริจาคโลหิตรายใหม่ กระตุ้นผู้บริจาคโลหิตรายเก่า สำรองให้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาลทั่วประเทศ ให้มีปริมาณโลหิตคงคลังที่เพียงพอ ต่อกันที่ร้อยเอ็ดจัดการแข่งขันกีฬามหกรรมมวยไทยสดุดีสืบสานตำนานพระยาสุนทรเทพกิจจารักษ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกานายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดงานการแข่งขันกีฬามวยไทยอาชีพศึกมหกรรมมวยไทยสดุดีสืบสานตำนานพระยาสุนทรเทพกิจจารักษ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เวทีมวยชั่วคราวสนามมวยเมกาไฟท์จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายปรัฐกร บุษาวรรณกร นายอำเภอเชียงขวัญ พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดการแข่งขัน โปรโมเตอร์ นักมวย ครูมวย และประชาชนเข้าร่วมรับชมการแข่งขันจำนวนมาก สำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้จัดขึ้นเพื่อสดุดี และระลึกถึงคุณงามความดีของพระยาสุนทรเทพกิจจารักษ์ และเพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ด นอกจากนี้ประชาชนชาวร้อยเอ็ดยังได้สืบสานศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบมวยไทย ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ พร้อมทั้งส่งเสริมให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติด รวมไปถึงการเผยแพร่สร้างกระแสความนิยมให้กับมวยไทย เป็นที่รู้จักแพร่หลายทั่วโลกอีกด้วย นายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า มวยไทยถือว่าเป็นศิลปะการป้องกันตัวประจำชาติไทยที่บรรพบุรุษในอดีตใช้ต่อสู้กับศัตรูที่มารุกราน นอกจากนี้มวยไทยยังเป็นมรดกทางภูมิปัญญา เป็นศิลปะทางวัฒนธรรมที่แสดงถึงเอกลักษณ์ประจำชาติไทย ดังนั้น ประชาชนต้องตระหนักถึงการสืบทอดให้มวยไทยคงอยู่ เพื่อให้เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจในศิลปะการป้องกันตัวของชาติไทยให้คงอยู่สืบไป ปิดท้ายข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมแข่งขันฟุตบอลสานสัมพันธ์วันระพี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดร้อยเอ็ดนำโดยนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับส่วนราชการที่ทำการปกครองอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดร้อยเอ็ดและศูนย์ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกันจัดกิจกรรมแข่งขันฟุตบอล สิบเอ็ด คน สานสัมพันธ์วันระพี โดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลางประสานความร่วมมือในการทำงานระหว่างหน่วยงาน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อส่งเสริมให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการดูแลสุขภาพ และสร้างวินัยในการออกกำลังกาย เพื่อส่งเสริมความสามัคคีกลมเกลียวสานสัมพันธ์ระหว่างองค์กร การจัดกิจกรรมแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีหน่วยงานที่เข้าร่วมกิจกรรมได้แก่ สำนักงานแขวงทางหลวงร้อยเอ็ด สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ทำการปกครองจังหวัด ที่ทำการปกครองอำเภอโพนทราย ที่ทำการปกครองอำเภอโพนทอง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด เทศบาลตำบลเชียงใหม่ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลแคนใหญ่ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด สำนักงานพลังงานจังหวัดร้อยเอ็ด กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานสัสดีอำเภอจังหาร สำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด และศูนย์วิสาหกิจชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด วันระพีเป็นการน้อมรำลึกถึงวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ผู้วางรากฐานด้านนิติศาสตร์ให้ประเทศไทย นับเป็นคุณูปการอันล้นพ้นที่มีต่อวงการกฎหมายไทย ดังนั้นเพื่อประโยชน์ในการบริการประชาชนตามภารกิจอำนาจหน้าที่และสานสัมพันธ์ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานให้เกิดประสิทธิภาพในการให้บริการแก่ประชาชนมากขึ้น จังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้จัดกิจกรรมแข่งขันฟุตบอลสานสัมพันธ์วันระพีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ